คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าในช่วงโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมาเนี่ยทำเอาคนในวงการเพลงหลายต่อหลายคนต้องเดือดร้อนนะคะ
ค่ะ
อย่างคุณอาเสรีรุ่งสว่างเองก็ยอมรับนะคะว่าโอ้โหในช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยงานมันกระทบเหลือเกินเพราะว่าไม่มีใครจ้างงานเลยทำเอางานเพลงหยุดชะงักคนเบื้องหลังเดือดร้อนหลายคนและหวังใจว่าหลังจากนี้เนี่ยจะมีงานคอนเสิร์ตติดต่อเข้ามาบ้างเพื่อช่วยประคับประคองวงการเพลงให้อยู่รอดกันต่อไปค่ะ
เพลงก็มีอยู่ฮะทุกวันนี้ก็ ลง YouTube ไม่ว่าจะเป็นเขายากหมากแพง ไม่ว่าจะเป็นอำนาจความถึงนะครับแล้วก็จะมีเพลงใหม่ๆออกให้ได้ฟังกันเรื่อยๆก็กลับมาสู้กันใหม่นะครับยังไงก็ฝากไปทางเจ้าภาพด้วยนะครับที่ในช่วงนี้นะครับ ก็จะปลดล็อกแล้วก็เรียนเชิญเลยนะครับจะเอานักร้องคนไหนถ้าเกิดว่าถ้าว่าท่าน อยากจะดูผมเสรี รุ่งสว่างทุกวันพุธนะครับเข้าไปที่สถานีแฟนคลับเสรี รุ่งสว่างตั้งแต่เที่ยงตรงจนถึงบ่ายสองโมงเราจะมีรายการสดร้องสดดนตรีสดให้ท่านชมกันทุกวัน
เดี๋ยวนี้เขาก็ปรับรูปแบบมีโชว์กันทางออนไลน์นะคะคุณผู้ชมค่ะแต่เดี๋ยวเชื่อว่าถ้าเราตั้งการ์ดกันไว้ดีๆนะไม่มีผู้ติดเชื้อเพิ่มเนี่ยสถานการณ์ดีขึ้นงานเพลงงานอะไรก็จะกลับมาเหมือนเดิมเนาะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ